การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Plus เพื่อประโยชน์ที่มากกว่า สามารถพิมพ์ค้นหาคำว่า Smart Plus บน iOS หรือ Android ของท่านได้ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้กดเข้าไปในหน้าแอปพลิเคชัน แล้วทำการเลือกวิธีเข้าสู่ระบบ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการใช้ Facebook เข้าสู่ระบบนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเมื่อท่านล็อกอินเข้าเรียบร้อย การเติมเงินเข้าแอป Smart Plus ผ่านแอปธนาคาร กรุณาอย่ายืนเติมเงินหน้าเครื่องซักและเครื่องอบนะครับ เพราะจะทำให้พลาดไปสแกนโดน QR code หน้าเครื่องได้ กดเติมเงิน กรุณาอ่านก่อนชำระเงินนะครับ ทำการเลือกที่พร้อมเพย์จากนั้นเลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม กดชำระเงิน จากนั้นไปบันทึก QR code กรุณาอนุญาตให้เข้าถึงอัลบั้มรูปภาพด้วยนะครับ เมื่อทำการบันทึกรูปภาพเสร็จให้เข้าไปยังแอปธนาคารของคุณ กดตรงสแกนจ่าย เลือกตรงอัลบั้มรูปภาพ เลือก QR code ที่คุณได้เซฟมาไว้ตรวจสอบข้อมูล จากนั้นกดยืนยัน เพียงเท่านี้เงินของคุณก็จะเข้าไปอยู่ในแอป Smart Plus เรียบร้อยแล้ว จำนวนเงินจะอยู่บนขวามือนะครับ วิธีการเลือกสาขาและดูเครื่องว่างผ่านแอป Smart Plus ใช้นิ้วเลื่อนตรงจุด 3 จุดแล้วเลื่อนลงมา จากนั้นทำการกดตรงรูปร้าน เลือกสาขาที่ต้องการ กดยืนยัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเช็คสาขาและเครื่องว่างได้แล้ว วิธีการจองคิวและการยกเลิกการจองคิวเครื่องซักและเครื่องอบผ่านแอปพลิเคชัน Smart Plus ขั้นตอนแรกให้เราเลือกเครื่องที่ต้องการจองคิว จากนั้นให้กดเข้าไปในตัวเครื่อง แล้วกดคำว่าจองคิว เพื่อยืนยันการจองคิว เมื่อกดเข้าไประบบจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมา โดยระบบจะแจ้งว่าจำกัดระยะเวลาการจองคิว 10 นาทีเท่านั้น จากนั้นกดตกลงเมื่อถึงคิวของคุณแล้ว คิวของคุณจะปรากฏอยู่ในหน้าต่างนี้ หากท่านต้องการยกเลิกคิว ให้กดตรงคำว่ายกเลิกคิว จากนั้นให้ทำการกดยืนยัน หลังจากกดยืนยันแล้วคิวของคุณจะถูกปลดออก การแจ้งปัญหาผ่านช่องทางออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง หากคุณลูกค้ามีปัญหาการใช้งาน สามารถแจ้งปัญหาผ่านทางช่องทาง Line แอดได้ตลอด 24 ชั่วโมง @MisterHi มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ